ครับผมมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งสนามงัวห้วยฝ้ายนะครับวันที่เจ็ดเนาะครับวันเสาร์ยามมื้อเช้านะครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันว่างัวถูกหรืองัวแพงนะครับช่วงนี้ก็งัวก็เลิกไปแน่แล้วครับงัวกลับทยอยกลับไปหมดแล้วครับพี่น้องเอ๋ยเอางัวติดป้าย ติดป้ายอะไรวะเนี่ยโอ้มันตาดูโอ้ซ้ำนี่หลายปานใดพ่อนี่ซ้ำแม่นี่
แม่ลูกของเพิ่นตั่ว
แม่ลูกผมว่าอยากได้หมื่นหกพันห้าครับ
ยาติดแล้วเนาะ
อุ้ยบ่แพง
ฮะ
บ่แพงเนาะ
จักแพงบ่แพงแต่ปานหมู่นั่นหมู่ยังให้น้อยกว่านั้นก็มี
บ่รอด
แพง
ยาติด
ที่แล้วที่แล้วจะไปกิน
หมื่นหกบ่แพงเดะ
แม่ลูก
อืม
เอาไปทิมไว้
ลูกสองนี่บ่
แม่นครับลูกที่สอง
อุ้ยหมื่นหก
ลูกตัวเดียวได้ล่ะบ่แม่นว่าลูกสองตัว
โอ้
ลูกตัวเดียวนี่
หมื่นหกถูกกว่าซื้อเนาะ
ตัวนั้นบ่แม่น ซื้อไปเลี้ยงบ่ลุกจักหน่อยลูกก็ขายเจ็ดแปดพันก็จะขายแล้วกันจะอันนั้นก็หมื่น
แม่มันจักลูกกัน
แม่นได้ลูกสองตัวมันหั้งเข้ากับทรงมันซื่อๆแม่นบ่ล่ะผมซื้อมาผมก็บ่ได้แต่งมันเก้าเทื่อบ่ได้เปลี่ยนเสื้อก็จั่งซี้โลด
ลูกสองแล้ว ว่าสิมาเบิ่งงัวถูกสิแพง
ครับคันผู้มักไปเลี้ยงมันก็โคใหญ่
มันก็บ่ถูกบ่แพงตั่วนี่ ทางบ้านมันอยากได้หลายอยู่นะไปเบิ่งให้แหน่ว่าซั้นงัวถูกงัวแพงมาหาย่างเลาะ
แต่มันอ้วนแม่นอยู่นี่มันอ้วนมันเป็นตัวแม่ก็สิสองหมื่นตัวคันมันอ้วนแต่มันมา
เออแม่นมันมาเล็กน้อย
ครับมันก็อ้วนเต็มมันก็สิเป็นตัวบ่หมื่นก็เจ็ดแปดพันปานนั้น
บ่ซื้อ
ครับผมมักไปทิ่มไว้
เออไปสิบอกเขามาหาเบิ่งเสาร์หน้าทางบ้าน
แล้วแต่จังหวะมัน
แล้วแต่ว่างัวก็เบิดแล้วตั่วนี่งัวเบิดแน่พี่น้องมาสวยหลายคาแต่ขายของครับผมงัวกำลังหมดงัวก็บ่ถูกบ่แพงครับพอฟังอยู่พี่น้องแม่กับลูกหมื่นหกว่าซั้นเอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อครับผมคลิปนี้เบิ่งส่ำนี้ล่ะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งในตลาดว่าเขาขายหยังแหน่เขาเลิกเบิดแล้วล่ะ
ผมจอดได้จำ ว่าน้องบัง
ปลาทูขายดีจังเลยนะโอ้ขอโลดปลาทูขายดีปลาดุกกล่องสั่นเด้อ จอดไปโหลดพี่
ก็ได้
โอ้ยกบนะครับไม่ใช่ขายบ่ค่อยดีเลย
มันนะ
คนหลายอยู่ขาย
บ่เออเออห้าสิบบาทเต็มที่เป็นนี่นี่แห้งมาเป็นตัว
แซ่บ
จะเบิดอยู่บ่
ไปมาสาวแล้ว
ไปลูกมัน
เสียบพี่ไปมาหลายแบบ
บอกว่าสิบโล
คือที่
แม่ไปสี่สิบเบิดนั่นแหละ
เกือบบ่รอดย่างมาเบิ่งปลาพี่น้องย่างมาเบิ่งปลาทั้งพี่จักปลาจักเอียนเห็นอยู่กับซ้ำอีหลีอยู่มาชมปลามาชมปลาหวานหวานก็มีชมเอียดมาชมเอียดเอียนได้หนิแม่อยู่เอียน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 ปลาแก้วปลาดุกปลาคอกบจำปาปลาดุกเต้นเลย
ปลาหยังบ่ปลาหยัง
ขายดีเลยขายบ่ได้เลยค่ะต้องเป็นแฟนเรายามที่เขา
ว่าไปก่อนครับผมจีน่าบอกกันใหม่ขอบคุณที่รับชมครับผมสวัสดีครับ
ยังอยากให้รักยังก็ตกใจตอน